คดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ของ SadaAbe และคิชิโซ อิชิดะ ได้ถูกหยิบยกมาเป็นตำนานอาชญากรรมอีกครั้ง คดีนี้เป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์ลับ ที่ลงเอยด้วยโศกนาฏกรรมสุดสยอง SadaAbe และคิชิโซ อิชิดะ พบกันเมื่ออาเบะเข้าทำงานในร้านอาหารของอิชิดะ เมื่อต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ทั้งคู่มีความสัมพันธ์ที่รุนแรงและเร่าร้อนจนถึงขั้นทอดทิ้งความรับผิดชอบ และใช้เวลาหลบหนีไปอยู่ด้วยกันในโรงแรมที่โตเกียว เพื่อดื่มด่ำกับความใคร่ ความหึงหวงของอาเบะเริ่มปะทุขึ้น เมื่ออิชิดะกลับไปหาภรรยาของเขาที่บ้าน ในเดือนพฤษภาคม ทั้งคู่กลับมาเจอกันอีกครั้ง แต่ความสัมพันธ์เริ่มเข้าสู่ด้านมืด อิชิดะได้ร้องขอให้อาเบะบีบคอเขา จนตายในระหว่างมีเพศสัมพันธ์ เพราะเขารู้สึกเจ็บปวดเมื่อเธอหยุดในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม SadaAbe ได้สนองคำขอของคนรักเธอลงมือบีบคออิชิดะ จนเขาเสียชีวิตจากนั้น เธอได้กระทำการที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่านั้น คือการตัดอวัยวะเพศของอิชิดะ และเก็บไว้เป็นของที่ระลึกก่อนจะทิ้งศพไว้บนเตียง พร้อมกับข้อความที่เธอเขียนด้วยเลือด และหลบหนีออกจากโรงแรมไปอย่างเงียบๆ การค้นพบศพนำไปสู่การสืบสวน และตามล่าตัว SadaAbe อย่างบ้าคลั่ง ตำรวจและสื่อมวลชนทั่วประเทศ พยายามทุกวิถีทาง เพื่อตามหาหญิงสาวที่กลายเป็นจุดศูนย์กลางของคดีฆาตกรรมอันโด่งดังนี้ คดีของ SadaAbe ได้รับความสนใจอย่างมาก เนื่องจากความรุนแรงและลักษณะเฉพาะของอาชญากรรมทำให้คดีนี้ กลายเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์อาชญากรรม ที่ผู้คนจดจำได้มากที่สุดของญี่ปุ่น